ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนกันเลยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมToNgFaคนเดิมเพิ่มเติมก็คือ วันนี้มากับเกม GTA V นะครับผมทุกคนวันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยของตัวเราเองนะครับนั่นก็คือ รถคันไหนนะครับที่แรงที่สุดในเกมนะครับซึ่งเป็นรถที่ เรานะ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ซึ่งจะเป็นรถที่ขอข้ามเลย นี่เก็บ3ซึ่งนี่นะครับจะเป็นรถที่เราสั่งมาจากใน Lazada นะครับทุกคน อะไรของพวกมึงเนี่ยฮะ ยังไง ยังไงยังไงยังไงเก็บเรียบอะเก็บเรียบอะครับ มาดิโอ้โหหัวแตก หัวแตกลากหัวลากหัวคมลากหัวคม นะครับทุกคนเดี๋ยวเราขอเข้าไปก่อน ซึ่งรถที่เราจะเอามาแข่งกันนะครับก็จะมีประมาณ 4-5 คันนะครับรถที่เรา เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย ลืมสั่งนะครับทุกคนเดี๋ยวขอออกไปสั่งแป๊บนึงนะครับ เราจะไปที่ Lazada นะครับเพื่อสั่งรถของเราเองนะครับ ผมจะเอาสั่งมาแล้วผมจะเอามาแบบว่าแข่งกันนะครับทุกคน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า รถคันไหนเนี่ยมันแรงที่สุดนะครับไม่ใช่รถที่ลงมอดมานะครับ เป็นรถที่มีอยู่ในตัวเกมเลยนะครับที่จะเอามา แข่งกันวันนี้นะครับ เราจะไปไหนล่ะเนี่ยไอ้หนุ่ม เราจะหนีตำรวจก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะรอดแล้วแหละ โอเคมันไม่น่าจะเห็นเราแล้วนะครับทุกคนแอบตรงนี้แม่งเลย ไอ้เหี้ยมึงเห็นมึงก็โหดแล้วมึงเห็นมึงเก่งอ่ะ โอเคทุกคนระหว่างนี้เราก็สั่งรถไปเลยนะครับ ที่ Travel Transport นะครับอันนี้ Legendary นี่นะครับ รถคันนี้ใช่ไหม ใช่ปะ นี่นะครับโหคันละ10,000 ล้านนะครับทุกคน เลือกสีแล้วก็ สั่งมาเลยนะครับส่งมาที่คลัง แล้วก็มีคันหนึ่งนะครับ คันละเอ้ยผมโดนยิงปะเนี่ย shit shit motherfucker fuck you fuck โอ้โหหมัดเดียวร่วงหนีเดียวครับรอยเหี้ยอะไร อุ้ย เฮ้ยเหี้ย สัตว์ กูจะไปถึงอ่ะทุกคน ไม่ต้องเรียกแท็กซี่แล้วโอ้ เดี๋ยวเราไป ดูกันตอน ที่อยู่ในโรงรถกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งรถที่เราสั่งมานะครับ ก็จะมีแค่2คันนะครับ ซึ่งก็คือคันนี้นะครับ ชื่อรถว่า อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวขอไปดูแป๊บสั่งดูไม่ได้ช่างแม่งนะ ก็มี2คันนะครับ ก็คือถ้าจะมาแข่งกันทั้งหมด4คันนี้ก็คืออาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เราก็เลย จะเอาแค่2คันนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ เรียกได้ว่า แพงที่สุดนะครับสำหรับ2คันนี้ก็คันนี้อยู่ที่ประมาณ 10,000 ดอลนะครับ ใช่ไหม หรือว่า10ล้านดอลไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักอันนี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็ 2,200 นะครับ 2,200 หรือ2ล้าน2ไม่รู้นะครับ อ่ะไปเราเอาคันที่แพงที่สุดนะครับ เราจะเอาไปแต่งก่อนนะครับ ทุกคนเพื่อที่แบบว่า จะอัปเกรดเรียกว่าอัปเกรดความแรงของมันแบบว่า ให้แบบสุดๆนะครับ แล้วก็จะมาแข่งกับอีกคันนึงซึ่งเราก็ได้อ่าน ซึ่งมันจะแข่งกันไม่ได้แน่นอนนะครับ เอาละครับทุกคนเราก็มาถึงหน้าร้านแต่งรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ กว่าจะมาถึงนี่นะครับ ก็ผ่านอะไรมามากมายเหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็ได้รับความอวยพรจากประชาชนที่ขี่ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะมาถึงนี่นะครับโอเคครับเราก็ไม่รอนะครับเข้าไปแต่งกันเลยดีกว่าครับโอ้ย แม่ คนแต่งรถนี่แบบเห็นแล้ว โอ้โหท้อเลยเยี่ยมมึงไปขับรถอะไรมาวะนะซ่อมก่อนเลยครับทุกคน เอาละครับ เราจะใส่แค่พวกเกาะพวกอะไรนะครับ เพิ่มความแรงให้เขา แรงที่สุดนะครับ ส่วนแต่งเรื่องอื่นนี้ก็ เรื่องความสวยนี่ก็ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเน้นนะครับ สีก็สีนี้แหละ อันนี้เป็น ไอ้พวกนี้เป็นความสวยนะครับทุกคน ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก อ๋อ ถ้าแต่งพวกนี้ก็บวกสแต็กเหมือนกันเนาะ ครับเทอร์โบไปครับทุกคน อันนี้คืออะไร ควันปะ หรือว่าล้อแม็ก อ๋อล้อแม็กนะครับ อันนี้แหละ อ่ะ สวยแล้ว เราจะไม่ทำให้คลิปเราเนี่ยครับ ยืดเยื้อนะครับทุกคน โอเคครับ เพิ่มแค่ความแรงแล้วก็ไปเลยครับ เฮ้ย ถ้ามันไม่เฟี้ยวมันจะแรงแน่วะทุกคน โอ้โห โอ้โห โคตรแรงอะ เฮ้ย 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 เอาใหม่ ใหม่ทุกคน ผมขอ อย่างน้อยก็ขอเปลี่ยนสีให้คันนี้หน่อยแล้วกัน เอาสีทองแบบพี่บี้เดอะสกาไปเลย นะครับ เอามาแล้วใหม่แล้วครับเพื่อน พอดีว่าเพิ่งขี่ออกไปก็ <laughs> ได้ลอยกลับมาแล้วไอ้เหี้ย คนแต่งนี่คือเหนื่อยอ่ะ โอเคครับ เปลี่ยนให้หมดเลยแล้วกัน ไหนๆก็ได้แต่งแล้ว เปลี่ยนให้หมดเลย อันนี้เป็นแต่นะครับ ช่างมัน อันนี้เป็นไฟ เฟี้ยวๆหน่อย ไฟข้างล่างไป สีไฟ สีอะไรสีชมพูเฟี้ยวดี ป้ายทะเบียนนะครับ นี่คือ สีรถเหรอ อ๋อสีรถนะครับทุกคน สีทองครับจัดไป สีข้างรถเหรอ สี ขาวแล้วกันทุกคนน่าจะเข้ากัน สีตัดกันดีนะครับ โอเคครับหมดแล้วครับทุกคนไป นี่นะครับเราก็ไปเปลี่ยนสีรถมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ทางตรงนะครับซึ่ง จะมาดูว่ารถคันนี้เนี่ยเอ้า มันไม่มีเข็มไมล์ว่ะงั้นผมจะใช้เป็นการ จับเวลาเอาแล้วกันนะครับว่า จากเส้นทาง เดี๋ยวผมขอเส้นทางนี่นะครับจากตรงนี้นะ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะทุกคน ซึ่งเราจะตรงไปประมาณ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้นะครับจะใช้เวลากี่วินะครับถ้าเทียบกับรถที่คันหนึ่ง ซึ่งเป็นรถคันนี้ก็เป็นรถที่แพงที่สุดนะครับ โอเคทุกคนเราไปกันเลยดีกว่า ทุกคนอาจจะคิดว่าทำไมผมต้องมาเล่นแบบนี้นะครับก็คือ ผมชอบมากกว่าไง แบบว่า เรียกได้ว่าแบบมันเป็นยังไงอุ้ยเหี้ย มันแบบมันเพลินนะครับมัน เป็นความสุขของผมอะนะ ก็ดีกว่าไปเล่น FiveM แล้วแบบเจอคนที่แบบ เจอพวกที่แบบอันเนี้ย ผมไม่ชอบว่ะผมไม่ชอบสังคมเท่าไหร่ว่ะ ก็เล่นคนเดียวดีกว่านะครับสนุกกว่าสบายใจกว่าด้วยนะครับ นะครับ แบบนี้แหละครับ สามารถทำอะไรก็ได้ครับไม่ต้องไปฟังกฎกติกาของใครนะครับ นี่ครับชนใครก็ได้นะครับ ไม่ต้องแบบ ชนเขาแล้วแบบเขาจะฆ่าอย่างเงี้ยไม่เอานะครับทุกคน อยู่ยากประเทศนี้ โอเคทุกคนเราก็ถึงแล้ว เอาเป็นตรงแยกนี้แล้วกันนะครับทุกคนใต้สะพานนี้นะครับ โอเคจอดไว้เลยนะครับคงไม่มีใครจะทำอะไรเรานะครับ เอาละเราจะหมายไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน เอาให้มันเท่ากันนะครับเอาแยกตรงนี้แล้วกัน มาร์กได้ปะ โอเค โอเคทุกคนเอาละครับ 1 2 3 ปัง ผมรถมันเยอะนะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะวิ่งแบบอันนี้ได้ปะ แต่รู้สึกว่าคันนี้มันจะช้าๆหน่อยนะครับทุกคน ไม่ได้เร็วนะครับ เนี่ย แล้วก็หลบได้อยู่สบายๆนะครับ เบียด แซงซ้ายไปเลยครับ แซงซ้ายวิบวับปุ๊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 บเราจะไม่ชนนะครับถ้าเราชนนี่คือ เราจะไอ้นี่นะมันจะไม่ได้เวลาที่แบบมั่นคงไง เพราะฉะนั้นเราจะพยายามไม่ชนนะครับ ก็ขี่ไปแต่รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะครับแหวกช่องกลางครับแหวกอีกครับโอ้โห skill การขับรถของผมนี่แบบ ไม่ธรรมดาจริงเอาจริงอุ้ยนี่ครับทุกคนชนแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ชนนิดเดียวนะครับมันอาจจะมีพลาดบ้างนะครับก็ หักลบเวลาไม่เมื่อกี้ลงสัก1วินะครับทุกคน หักลบเวลาลงสัก1วินะครับเพื่อที่จะไม่เป็นการเอาเปรียบ นะครับ ไปจะถึงแล้วจะถึงแล้วทุกคน จะถึงแล้วทุกคน โอเคครับจะถึงแล้ว รู้สึกว่าไวมากเลยนะคันนี้ รู้สึกว่าแรงอยู่นะโอเคทุกคนถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ กี่วิไม่รู้เดี๋ยวไปจับเอานะครับเอาล่ะเราก็ทิ้งรถคันนี้ไว้เลยนะครับ อุ้ยเราเป็นพัก เดี๋ยวนะครับทุกคนขอระเบิดทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีคนเอารถเราไปขับนะครับเพราะมันแรงเกินนี่ เรียกแท็กซี่มาเลยครับ อุ้ยเฮียติดดาวเรียกไม่ได้ ทุกคนเดี๋ยวผมไปเจอกันในโรงรถดีกว่าเลยนะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนก่อนจะไปผมเจอเต็นท์ว่ะ เขามากางเต็นท์นอนอากาศหนาวหรือเปล่าเนี่ย เอ้ยผมไม่ได้ยิงนะทำไมมันระเบิดแล้วติด2ดาววะ เฮีย เอาทุกคนไปเจอกันที่โรงรถกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ซ่อมรถ <laughs> ไม่ใช่ซ่อมรถดิแต่งรถไปที่เรียบร้อยนะครับก็กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ลำบากอีกแล้วนะครับทุกคนคือทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับทุกคนจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่รถคันนี้นะครับมันจะเป็นคันสีชมพูนะครับที่ผมจะเอามาแต่งนะครับ แต่ว่านะครับทุกคนผมดันไปขี่ชนเสาไฟฟ้าตายนะครับแล้วแม่งรถก็เลยหายนะครับสุดท้ายผมก็เลย ได้เอารถที่ผมนะครับ แต่งไว้แล้วนะครับมาใช้นะครับ นี่นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้เอามาแต่งหรอกครับเราแค่มาซ่อมเฉยๆเพราะว่ากว่าแม่งจะขี่มาถึง พังก่อนนะครับก็เลยมาซ่อมให้มันดูดีหน่อยครับทุกคนโอเคครับเราก็ ไป เริ่มเลยดีกว่านะครับทุกคน ผมจะบอกว่าคันนี้แม่งแรงจริงนะครับแรงกว่าคันอันเมื่อกี้เนี่ย2เท่านะครับ2เท่าเลยนะครับทุกคนครึ่งต่อครึ่งนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันคุมยากมากมันคุมยากจริงๆนะครับทุกคน แบบ ตอนผมเอามาตอนเมื่อกี้ที่ผมซื้อไว้คันสีชมพูอะแล้วผมจะเอามาแต่ง ผมก็ขี่ชนเสาไฟฟ้าตายนะครับ ซึ่งแม่งแรงจนผมคุมไม่อยู่ไง แรงเกินนะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะไปที่ ที่เราหมายไว้นะครับ เป็นที่เดียวกับที่เราเริ่มนะครับเริ่มขี่ ซึ่งเมื่อกี้เราก็ได้คำอวยพรมานะครับทุกคน เพราะว่าผมไปขี่ชนเขานะครับ <laughs> เฮ้ยนี่มันเป็นข้างบนไปเนี่ย เราต้องลงข้างล่างนะทุกคน โอเคลงทางนี้เลยทางลัดเลย บุนบุน ลงทางลัดนะครับทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะอวยพรอะไรอ่ะ แม่อวยพรกันดีจริงๆเรา ขี่แบบนี้เลย <laughs> โอ้โหดูเขาเบรกแบบ <laughs> ล้อลากเลยชีวิตจริงเราก็อย่าไปทำแบบนี้นะครับทุกคนตายห่านะครับโอเคครับจอดไม่อย่างนี้แหละ เอาละทุกคนเราจะเริ่มจับเวลาเลยนะครับมันเป็นตรงนี้หรือตรงนู้นไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่ว่า ถือว่าต่อให้คันเมื่อกี้แล้วกัน โอเคครับ1 2 3 ผมไม่รู้ว่าผมจะคุมคันนี้อยู่ไหมนะมันแรงเกินนะทุกคน ซึ่งอาจจะคุมไม่อยู่นะครับ แม่งแรงจนแบบดูดิภาพจนแบบโอ้โห มันแรงจริงนะครับแรงจัดเลยอะทุกคน มาดิผมจะแหวกช่องกลางเนี่ยปะเนี่ย นี่นะครับโอ้โหมันคุมไม่ได้นะทุกคนชนด้วยนะครับเมื่อกี้ จะให้แหวกช่องกลางนี่ยากมากนะครับทุกคนเอาได้เฉย เชี่ยการขับรถผมนี่มันสุดยอดจริง เฮ้ยอย่าไปเพื่อนอย่าไป <laughs> ขอโทษขอโทษ ขอไปนะทุกคนผมไม่ได้ mark ด้วยเหี้ยกูชนมั่วเลย คันนี้แม่ง แรงแต่ว่าคุมยากนะครับทุกคนโอ้ยเหี้ย เฮ้ยมันคุมไม่อยู่เว้ย มันไปไม่ได้นะทุกคนมันไปไม่ได้เหมือนคันเมื่อกี้นะ อันนี้คือความรู้สึกจากใจ ไปหลบไปหลบไปโอเคทางโล่งทางสะดวกนะครับ เฮ้ยกูมาถูกทางไหมเนี่ย ฮัลโหล ถูกอยู่ครับถูกอยู่ครับทุกคน ถูกอยู่ครับโอ้ยเหี้ย ถูกไหมครับเนี่ยถูกปะเนี่ยถูกปะ โอ้ดูดิโอ้โห เฮ้ยไม่ได้แล้วเสียเวลาแล้วเสียเวลาแล้วทุกคนเสียเวลาแล้วมาถูกทางไหมไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะเลยแล้วนะครับทุกคนแล้วไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับเนี่ยตอนนี้ ไปไหนครับเนี่ยไม่ได้ mark ด้วยครับ ไม่ได้ mark ด้วยครับแต่ว่าตอนนี้ถึงแล้วถึงตรงนี้ใช่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็ ไปจับเวลาแล้วแล้วกันส่วนคันนี้ก็น่าจะหักลบเวลาออกเลยนะครับ เอาเวลาลบสัก5วิ4วิ6วินะครับ ค่าที่เสียเวลาชนไปนะครับผมก็จะลบให้แล้วกัน โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าเบื่อนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับทุกคนก็ขออภัยนะครับสำหรับใครที่เบื่อก็ ระเบิดรถไปก่อนนะครับแต่จะมีคนมาขี่รถเรานะครับ ก็มาที่เต็นท์เดิมนะครับทุกคน โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับทุกคน